บุคคลสำคัญทางศิลปะและวัฒนธรรมเพชรบุรี นายประสม สุสุทธิ ประวัติ นายประสม สุสุทธิ เกิดเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม พ.ศ. 2465 อยู่บ้านเลขที่ 1 ถนนบันไดอิฐ ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมืองเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี เป็นบุตรคนโตของนายประเสริฐ และนางทองดี สุสุทธิ เป็นชาวเพชรบุรีโดยกำเนิด มีพี่น้องร่วมบิดามารดาทั้งสิ้น 8 คน สมรสกับนางพนอ เขมศรี เมื่อปี พ.ศ. 2465 มีบุตรชาย 8 คน นายประสม สุสุทธิ ศิลปินเมืองเพชรบุรี ได้เสียชีวิตแล้ว เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2554 ประวัติการศึกษา นายประสม สุสุทธิ เริ่มเรียนหนังสือเมื่อปี พ.ศ. 2470 กับครูเย็น อยู่บริเวณหน้าวัดมหาธาตุวรวิหาร ในปี พ.ศ. 2471 จึงเข้าเรียนที่โรงเรียนตัวอย่างประจำจังหวัดเพชรบุรี วัดคงคาราม ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง ม.8 แผนกพาณิชยการ ต่อมาในปี พ.ศ. 2481 ถึงปี พ.ศ. 2483 ได้ศึกษาวิชาการตรวจบัญชีชั้นสูงจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จนถึงชั้นปีที่ 3 ขณะนั้นก็ได้เกิดสงครามมหาเอเชียบูรพาขึ้น จึงไม่ได้ศึกษาต่อในปีสุดท้ายของหลักสูตร นายประสม สุสุทธิ มีความรักและความหลงใหลในศิลปะการวาดเขียนมาตั้งแต่เยาว์วัย ทั้งนี้เนื่องจากบรรพบุรุษคือ คุณปู่เป็นช่างปั้นแกะสลัก คุณพ่อเป็นช่างเหล็ก คุณตาเป็นช่างเขียน ท่านจึงได้รับการถ่ายทอดงานศิลปะมาทางสายโลหิตประการหนึ่ง นอกจากนี้ท่านยังเคยอยู่บ้านคุณยาย ซึ่งอยู่ติดกับบ้านอาจารย์เลิศ พ่วงพระเดช เมื่ออายุ 7 ขวบ ทุกเย็นเมื่อกลับจากโรงเรียนจะมานั่งดูอาจารย์เลิศเขียนรูปพุทธประวัติและรามเกียรติ์ทุกวัน จนฝังลึกอยู่ในความทรงจำ ส่วนวันหยุดจะเรียนกับพระอาจารย์จันทร์ สุภโรวัดเขาวัง นายประสม สุสุทธิ เป็นผู้มีความสามารถในด้านศิลปกรรมหลายสาขา ได้แก่ งานทางด้านจิตรกรรมเขียนและออกแบบลายไทย เขียนภาพลายเส้นตลอดจนมีความสามารถและเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในด้านการแทงหยวกหรือแกะสลักเครื่องสด รวมทั้งการออกแบบโครงร่างของสถาปัตยกรรมไทยอีกหลายแบบ เช่น เขียนแบบแปลนการก่อสร้างวัด อุโบสถ ซุ้มประตู ศาลาการเปรียญ ตลอดจนวาดผังกุฏิ หอพระ มณฑป และจัตุรมุขต่างๆ ได้อย่างเหมาะเจาะสวยงาม มีเอกลักษณ์แบบไทยเด่นชัด ประวัติการทำงาน เมื่อ พ.ศ. 2483 ขณะที่กำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง ในชั้นปีที่ 2 และปีที่ 3 ได้เข้ารับราชการ ณ ธนาคารชาติในพระบรมมหาราชวัง ธนาคารแห่งประเทศไทยในปัจจุบัน ต่อมาธนาคารชาติได้ย้ายไปอยู่วังบางขุนพรหม จนกระทั่งถึงปี พ.ศ.
2495 ได้ลาออกมาประกอบธุรกิจส่วนตัว ได้แก่ งานรับเขียนโปสเตอร์ ออกแบบบล็อกต่างๆ อยู่กับบ้านพักในกรุงเทพมหานคร และในปีเดียวกันนี้ ได้มาสมัครเป็นครูสอนวิชาศิลปะที่โรงเรียนคงคารามจังหวัดเพชรบุรี และลาออกจากการเป็นครูเมื่อปี พ.ศ. 2510 มาประกอบอาชีพส่วนตัว ทำพวงหรีดและพวงมาลา ตลอดจนจัดตั้งกลุ่มผู้อนุรักษ์รับงานแทงหยวก เขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภาพชาดก เขียนภาพลายไทยต่างๆ ให้กับบรรดาช่างแกะสลักไม้ ช่างปูนปั้นทั้งหลาย และยังรับเป็นอาจารย์สอนพิเศษให้แก่นักศึกษาสถาบันราชภัฏเพชรบุรี ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนจังหวัดเพชรบุรี และวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดเพชรบุรี ประสบการณ์ด้านงานศิลปะ เนื่องจากนายประสม สุสุทธิ เป็นผู้มีความสามารถในทางศิลปะ เพราะชอบการวาดเขียนตั้งแต่เยาว์วัย สืบเนื่องมาจากบรรพบุรุษ คุณปู่เป็นช่างปั้นแกะสลัก คุณพ่อเป็นช่างเหล็ก คุณตาเป็นช่างเขียน นายประสมจึงมีสายเลือดศิลปินเต็มตัว เริ่มหัดเขียนภาพในวิชาที่โรงเรียนสอน และเรียนนอกสถานที่ในวันหยุดกับพระอาจารย์จันทร์ สุภโร วัดเขาวัง ตั้งแต่อายุ 7 ขวบ เนื่องจากบ้านพักอาศัยบ้านคุณยายติดกับบ้านครูเลิศ พ่วงพเดช ทุกเย็นกลับจากโรงเรียนจะดูท่านเขียนภาพพุทธประวัติรามเกียรติ์ทุกวัน จนภาพเหล่านั้นฝังลึกในความทรงจำ ภายหลังจากการจบการศึกษาและทำงานที่ธนาคารชาติ ได้เขียนลายเส้นแบบธนบัตรฉบับละ 1,000 บาท ภาพปรางค์สามยอด นับเป็นผลงานชิ้นแรกที่ออกสู่สายตาประชาชน ผลงานชิ้นที่สอง คือภาพเขียนน้ำมันหลอดแบบสโตรเพนท์ไม่ใช้พู่กัน ภาพสมเด็จพระนเรศวรชมช้างกับพระมหาอุปราช ภาพได้ถูกนำไปเป็นของขวัญให้ท่านไอเซนฮาวร์ ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และติดอยู่ที่ทำเนียบขาวในสหรัฐอเมริกา ในสมัยนั้นจนถึงปัจจุบัน ผลงานทางด้านการแทงหยวก ช่างประสม สุสุทธิ ประกอบอาชีพทำพวงหรีดและพวงมาลา ตลอดจนจัดตั้งกลุ่มผู้อนุรักษ์รับงานแทงหยวก เขียนภาพจิตรกรรมฝาผนัง ภาพชาดก เขียนลายไทยต่างๆ ให้กับบรรดาช่างแกะสลักไม้ และช่างปูนปั้นทั้งหลาย อาจารย์ประสมมีความผูกพันกับวัดคงคารามวรวิหารมาตั้งแต่เกิด เพราะบิดาของท่านเป็นศิษย์ที่รับใช้ใกล้ชิดพระสุวรรณมุนี ทางวัดจึงขอให้ท่านอยู่ช่วยงานบูรณปฏิสังขรณ์และออกแบบงานก่อสร้างเพิ่มเติมอยู่เสมอ นับว่าท่านมีส่วนสำคัญในการอนุรักษ์และสร้างสรรค์ผลงานศิลปะในวัดคงคารามวรวิหารตลอดมา จึงมีบ้านอยู่ภายในรั้วของวัด อาจารย์ประสมและภรรยา นางพนอ สุสุทธิ อยู่อย่างสมฐานะ ในบ้านเลขที่ 1 ถนนบันไดอิฐ ตำบลคลองกระแชง อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี และที่นี่ก็ไม่เงียบเหงา เพราะมีผู้คนแวะเวียนมาเยี่ยมเยียนเสมอ ทั้งมาขอความรู้ ขอสัมภาษณ์ และมาขอให้ช่วยสร้างสรรค์งานศิลปะอยู่เสมอๆ การสืบทอดศิลปะการแทงหยวก ความเชี่ยวชาญในงานศิลปะทุกรูปแบบของช่างประสม สุสุทธิ เป็นที่ประจักษ์ชัดโดยทั่วไปในวงการช่าง สถานศึกษาหลายแห่งหลายสถาบันในจังหวัดเพชรบุรี ได้ยกย่องให้ช่างประสม สุสุทธิ เป็นผู้ครอบครูให้แก่นักเรียน นักศึกษา ที่เรียนวิชาศิลปะเชิงช่าง บรรดาช่างก็ได้ยกย่องให้ท่านเป็นบรมครู ทำหน้าที่เจิมและครอบครูให้แก่ช่างทั้งหลาย และช่างประสม สุสุทธิ ได้ทำให้งานศิลปะการแทงหยวกได้กลับมามีบทบาทในสังคมวัฒนธรรมเมืองเพชรบุรี และจัดเป็นช่างชั้นครู เป็นปูชนียบุคคลสำคัญของเมืองเพชร ผลงานสำคัญของนายประสม สุสุทธิ การออกแบบธนบัตร 1,000 บาท นายประสม สุสุทธิ ร่วมกับอาจารย์ช่วง สเรลานนท์ ช่างเขียนเอกของกระทรวงการคลัง ได้เขียนและออกแบบลายไทยทั้งสองด้านของธนบัตร 1,000 บาท งานแทงหยวกประดับพระเมรุ ด้วยความสามารถในการประยุกต์ลายไทยกับการแทงหยวก ทำให้เขาได้ถวายงานในงานพระราชพิธีพระราชทานเพลิงพระศพ สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี และสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ งานประติมากรรมและการออกแบบ นอกจากนี้เขายังมีผลงานด้านการออกแบบศาลาทรงไทย การวาดลายไทย การแทงหยวก การออกแบบปูนปั้น การวาดสัตว์หิมพานต์ และภาพจากวรรณคดี โดยใช้แบบฉบับศิลปะเมืองเพชร สรุปแล้ว นายประสม สุสุทธิ เป็นบุคคลสำคัญของเมืองเพชรบุรี เพราะท่านเป็นช่างแทงหยวกที่มีฝีมือดีเป็นเลิศ และอุทิศตนตลอดชีวิตในการอนุรักษ์และสืบทอดศิลปะพื้นบ้านแขนงนี้ให้คงอยู่ ท่านไม่เพียงแต่เป็นช่างศิลป์ที่สืบทอดภูมิปัญญาชาวเพชรบุรีจากรุ่นสู่รุ่น แต่ยังยกระดับงานแทงหยวกให้เป็นที่ยอมรับในระดับชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อได้รับพระมหากรุณาธิคุณให้เข้าร่วมในงานพระราชพิธีสำคัญ เช่น การตกแต่งพระเมรุมาศด้วยงานแทงหยวก และการถวายความรู้ในพระบรมวงศานุวงศ์ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความเชี่ยวชาญอย่างลึกซึ้ง และความไว้เนื้อเชื่อใจในฝีมือของท่าน ผลงานของนายประสมไม่ใช่เพียงศิลปะเพื่อความงาม แต่ยังเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมท้องถิ่นที่ฝังรากลึกอยู่ในวิถีชีวิตของชาวเพชรบุรี เขาเป็นผู้จุดประกายให้ศิลปะพื้นบ้านไม่เลือนหายไปตามกาลเวลา และยังได้ถ่ายทอดความรู้ให้สู่คนรุ่นหลัง เพื่อให้ศิลปะนี้ดำรงอยู่ตลอดไป จึงนับว่าเขาเป็นผู้มีคุณูปการอย่างยิ่งต่อการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมของไทย และสมควรได้รับการยกย่องอย่างสูง แหล่งอ้างอิง ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง